ฝากด้วยนะครับเด้อ ช่องยูทูบเปิดใหม่ พ่อใหญ่กานต์ Channal ครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ เบิ้ล ปทุมราชครับผม นักร้องดังครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณครับ
ฝากด้วยนะครับเด้อ ช่องยูทูบเปิดใหม่ พ่อใหญ่กานต์ Channal ครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ เบิ้ล ปทุมราชครับผม นักร้องดังครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณครับ
ฝากด้วยนะครับเด้อ ช่องยูทูบเปิดใหม่ พ่อใหญ่กานต์ Channal ครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ เบิ้ล ปทุมราชครับผม นักร้องดังครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณครับ
ฝากด้วยนะครับเด้อ ช่องยูทูบเปิดใหม่ พ่อใหญ่กานต์ Channal ครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ เบิ้ล ปทุมราชครับผม นักร้องดังครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณครับ
ฝากด้วยนะครับเด้อ ช่องยูทูบเปิดใหม่ พ่อใหญ่กานต์ Channal ครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ เบิ้ล ปทุมราชครับผม นักร้องดังครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณครับ
ฝากด้วยนะครับเด้อ ช่องยูทูบเปิดใหม่ พ่อใหญ่กานต์ Channal ครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ เบิ้ล ปทุมราชครับผม นักร้องดังครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณครับ
ฝากด้วยนะครับเด้อ ช่องยูทูบเปิดใหม่ พ่อใหญ่กานต์ Channal ครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ เบิ้ล ปทุมราชครับผม นักร้องดังครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณครับ
ฝากด้วยนะครับเด้อ ช่องยูทูบเปิดใหม่ พ่อใหญ่กานต์ Channal ครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ เบิ้ล ปทุมราชครับผม นักร้องดังครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณครับ